ในขณะที่เราก็ไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าใครกันแน่คือผู้ก่อเหตุคือผู้ที่อุ้มหายคุณวันเฉลิม แต่ก็ปรากฏข้อเท็จจริงในสื่อออนไลน์ มีกระแสข่าวหนึ่งที่ได้เปิดเผยออกมา มีการเปิดเผยออกมาว่ามีบุคคลหนึ่ง ที่อาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องส่วนสำคัญหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการลักพาตัวคุณวันเฉลิม เรื่องนี้ถูกเปิดเผยผ่านเพจดังๆยกตัวอย่างเช่นเพจแอนดรูว์แม็กเกเกอร์มาเชล เพจสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ซึ่งก็ปรากฏข้อเท็จจริงต่อไปว่ามีการตอบรับจากผู้ใช้โซเชียล media เป็นจำนวนมากผู้ใช้โซเชียล media เหล่านี้ก็คือประชาชนชาวไทยที่อยากจะรู้ว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวคุณวันเฉลิม ส่วนตัวผมนั้นท่านประธานครับผมไม่ปักใจเชื่อในกระแสข่าวดังกล่าวผมก็รอฟังรัฐบาลว่ารัฐบาลจะตอบคำถามนี้อย่างไร เพื่อให้รัฐบาลช่วยยืนยันข้อเท็จจริงต่อประชาชน ผมจึงขอถามคำถามต่อ ท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่า รัฐบาลได้มีการสืบหาหรือรับทราบเกี่ยวกับการอุ้มหายคุณวันเฉลิมนั้นรัฐบาลได้เข้าไปตรวจสอบข้อมูลตามที่เพจดังกล่าวได้ให้ข้อมูลแล้วหรือยัง เข้าไปดูแล้วหรือไม่ บุคคลที่ถูกเพจดังอ้างถึงมีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไร รัฐบาลช่วยตอบให้ประชาชนสบายใจหน่อยได้หรือไม่ว่ามีบุคลากรที่กินภาษีของแผ่นดินคนใด รู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายครั้งนี้ และช่วยตอบให้ชัดเจนหน่อยได้หรือไม่ว่าตามที่ปรากฏในข่าวข่าวสารดังกล่าว ที่ผมได้อ้างถึงนั้นรัฐบาลได้มีการสืบสวนสอบสวนบุคคลดังกล่าวแล้ว ท่านอาจจะไล่มาทั้งหมดไม่ว่ากันตอบไม่ตรงคำถาม แต่นี่คือโอกาสที่ท่านจะได้ตอบครั้งสุดท้ายเพื่อแก้ตัว บุคคลที่ประชาชนเขาตั้งคำถาม เรารู้กันอยู่ว่าเป็นใคร รัฐบาลแค่ไปดูในเพจที่ผมพูดถึงมา ท่านแค่ไปสอบสวนบุคคลนั้น ซึ่งมีข้อสงสัยว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในส่วนราชการเป็น